สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวก็สิพาพี่น้องมาหา ล่าอาหารอยู่ห้วยอยู่ห้องเนาะเพราะว่าช่วงโควิดนี่เฮาไปไสบ่ได้มีแต่ว่าเฮาไปหาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่แหละเนาะพี่น้องสังเกตเหงื่อ เหงื่อหลายขนาด เพราะว่าย่างมา ได้สักพักแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมอบ ให้มีผู้เป็นตากล้องเนาะส่วนสาวลาวสิขุดแมงขนุนก่อนเนาะพี่น้อง
นี่เด้อพี่น้อง
เฮ็ดหยังสาวลาว
ขนุน
บ่มี
เฮาก็ไปหาอิหยัง มีเห็ดมีหอนมีส้มหยังเฮาก็เอาเบิดพี่น้อง เห็ดหยังเฮาก็สิเอาเนาะมื้อนี้
จิหล่อเด้
กิโลเฮาก็เอา
แต่แถวโค้ง
แต่ตอนนี้เฮา
มันบ่มี
หาหูแมงขนุนเนาะ
สบายดีไหมล่ะ
แม่ยังทำเห็นค่ะ ไอ้นั่นมันน่าเป็นจุดต้นมันเป็นว่าเพื่อน
ยังไหมล่ะ
คุดแมงขนุน
สบายดี
สบายดี ได้หลายโตจ้ะอู้ได้หลายเลยแม่ยังก็ได้ก็โตได้หลายเลย
ไปจ้ะ
ก็ได้สี่ มานเนาะ มานดีบ่
โดย
มันจะดีของน้องหลี มันมานบ่ของน้องหลีเนาะ เทียบกับของเรามา
แต่มื้อนี้น้องเหวียบ่ได้มา
หลีหอนแดดหมายมา แม่มาให้น้องมา
อ๋อเฮ็ดปวกไงเฮ็ดปวกไง <laughs> เฮ็ดปวกไงพี่น้องเอ้ย อ๋อเฮ็ดปวกไงเฮ็ดปวกไง
น้องพูดว่ามันน้องพูดที่ถามว่ากินได้อยู่
บ่เฮ็ดเบื่อไป
ว่าได้ยังแน่สาวลาว เป็นจังได
มีจ้อยพี่น้อง มิดจ้อย มิดจ้อย โอ้ย เมื่อยขนาดเลย จะแม่นเมื่อยว่า ลา ลาลา มันบ่ได้พี่น้องเห็นจักดอกเบิ่ง เมื่อยแล้ว ไม่มีน้ำออกมาให้กินแน่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮาสิมุนป่ามุนดงไปนำกัน โอ้ เฮาสิลงใส่วะ โอ้ย ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแห้งหลาย มี เราจะลงได้ไหม
โอ้โหมีที่ทาง ลงเลย นี่ลงทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
เห็นไหมมี โอ้เฮาสิความพัง โอ้ย แต่ก่อนอื่นเราต้องนั่งลงก่อน เพราะว่าเราจะลง ไปเด้อพี่น้อง ฮ้อนแห้ง ฮ้อนอยู่มี
โดย ว้าย
มีผู้สะอึกเดี๋ยวเราทำให้มีผู้หายสะอึกได้ เฮ้ยมีงู เศร้าบ่ลูก <laughs> เศร้าสะอึกอยู่บ่ ยิ่งสะอึกใหญ่ โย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  โอ้ย ไปต้องลงก่อนเออเจ้า ลงดีๆได้ไหม จนไพ่กับหมีฟูฟูนะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ไปตำละหาเห็ดแล้วก็หาแมง จีนูนคือเก่าคือเดิมปะพี่น้อง ฮ้อน
กำลังเฮ็ดหยัง
คุณแม่เขานู้นขานู้น
ยิงขนุนบ่แม่นเขา
แม่ขานู้น เห็นมา และเป็นคนเดียว
ก็ยังอีก
แม่ขนุนพี่เบ้า โอ้โหเขาจะมาหรือบ่เด้อ เก่งจังเลย เอามันเว้าบ่วะ ว่าเขาไปจับ หาเฮ็ดก็บ่ได้พอดอก หาแมงขนุนก็จักสิพอกินหรือบ่พี่น้องเอ้ย หรือว่า เฮาสิเจอซ่อน สี่ห้าคู่โอ้ยถ้าเป็นแบบนั้นทรงสิดีเนาะ
ถ้าแม่ขนุนหนึ่งตัวบักใหญ่ก็
แม่นบ่ลุง
คือบ่ห้องนี้นะคะ ได้ยัง
นี่แม่นมือไก่อู ไก่ผูอู
ให้แฟนห้องตี้แฟนห้อง
เป็นห้องเป็นนะ มาเยอะขวัญเอ้ยส่วนจากอันเนาะ ให้เจ้าเป็นคู่ของดอกอยู่ผีปราสาท ให้เจ้าเป็นผีบ้าน
มีแต่แนวปวง กำลังเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ให้เจ้าเป็นผีบ้า
ควรเอ้ย
ห่วยตากล้องเหยียบห้องพี่น้องเอ้ย
น้องมันพวกคนยากว่า
ว่าถึงจะ
สาวดาว
มันบ่สมพงษ์เอ้าคือบ่
ซ้ำคนงูเบิดปี
เอาไปซ่อนหาอะไรอีกเลยเอาระวังมันไต่ขึ้นเด้อแจ็คแม่ง เจ้าใส่ใส่ แม่งกระตา ไปตามันสิบ่ย่างใช้กระตาให้ถึงตาลง จักมันจะรอดไหม
ซ่อนหาเลยซ่อนหกเดียวเนี่ย
เอาแต่ว่าซ่อนหาเจ้าก็ซ่อนหาน้ำข่อยนี่แม่เนาะพี่
มาแค่สี่คนเนาะพี่น้องไม่ได้มาหา
เมื่อนี่น้องมาสี่คน
วันก็มาสี่มื้อนี้ก็มาสี่
เมื่อนี่สันวันดี
เฮ็ดยังเดี๋ยวนี้
ฮะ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 แม่งแม่งแม่งขนุน
แม่งขนอน
น้องมันทุกข์มันยาก
บ่สมกับอายบ่
กาดำผู้ให้
ดำ มันบ่สมผงให้ได้เข้าผ้าควันนั่งใจกะสมบ่อนใครเหนื่อยดอน้ำอายมือข้างนอกมือเนียนไว้ลูกกาเกี่ยวเขาโอ้มันคือมือของเขา
ต่อ อ้าว
เมียนกอดพี่ชาย
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ว่าอยากจื้อเมียนกอดพี่ชายแต่คือน้องให้เขาเป็นผู้เกี่ยวมาฟังมาเมืองนองมาเยอะขวนเอ้ยโอ้นั่งอยู่ในสายเดียวเนี่ย
โอ้ยกระนังในดินในก้นนี่
ปลูกข้างนั่งวิ่งปลูกข้างข้าวปลูก
เด้อพี่น้องมาขุดแมงขนุนขนุน
อ้าวมาเยอะขวนเอ้ย
อ้าวยังบ่จบอยู่เพลงตัวนั้นเอาเพลงใหม่เถอะ ร้องเพลงม่วนๆในกว่าคันแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด นี่ขนุนพี่น้องเอ้ย
โอ้
ไปพี่น้อง
ผ้างามนะพี่น้องงามงาม
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย จักมันเป็นแนวเรอหัวใจน้องเต้นแหง เพียงแต่อายยิ้มมาใจนั้นก็มีแหงเพิ่นว่า
พี่น้องไปเมื่อกาใกล้เมื่อแล้วเนาะพี่น้องเขียด
จักมันเป็นแนวเรอหัวใจน้องเต้นแหง
โอ้
เพียงแต่อายยิ้มมาหัวใจก็มีแหงไปเด้อพี่น้องมึงอุ้ย
ย
กำลังเดินขึ้น
สิรอดบ่นอ ยอดเด้อมีเอ่ย โอ้ยเมื่อยเด้ใครมีรถมารับด้วย เมื่อแหละพี่น้อง บ๊ายบาย
บายบาย จบก่อนเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดจับกระไข่กดกระดิ่งติ๊งๆให้สาวลาวคนมานอกนี่เด้อบ๊ายบายพี่น้อง